สวัสดีครับ ผมดัตนะครับ จากร้าน imagelivinghome furniture ร้อยเอ็ดครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ที่บ้านมีพื้นที่จำกัดนะครับ หรือว่ามีพื้นที่เก็บของไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะเป็นพวกเสื่อหมอนเป็นผ้าห่มผ้านวมหรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ ตู้เก็บของอเนกประสงค์ของทางร้าน Image นะครับ โดยตัวเนี้ยใหญ่จุใจมากครับ มีความกว้างถึง สอง เมตร สูง สอง เมตร ลึกถึงครึ่งเมตรเลยครับ ลึก ห้าสิบ เซนจุใจเลยครับตัวนี้ มีบานกระจกบานเปิดอยู่ที่ แปด บานนะครับ โดยทุกบานเนี่ยจะเป็นบานเปิดคู่นะครับ เนื่องจากเปิดได้กว้างขนาดนี้นะครับ ก็จะเอาของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปเก็บได้ง่าย แล้วก็เอาออกมาได้ง่ายนะครับ โดยบานทุกบานนะครับ จะสามารถปิดล็อกได้นะครับ มีกุญแจให้ทุกบานเลย ส่วนเรื่องความแข็งแรงความเรียบร้อยของงานเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ร้านเราคัดเลือกสินค้าที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เห็นว่า ตู้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะเอากลับบ้านยังไงจะติดตั้งยังไงไม่ต้องห่วงนะครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งพร้อมติดตั้ง ตัวนี้ถึงบ้านลูกค้าพร้อมใช้งานเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่ร้าน imagelivinghome furniture ได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ทางร้านเราไปส่งร้านเราก็ส่งถึงที่เลยครับสำหรับวันนี้รีวิวจบแล้วครับ ขอบคุณครับ